การทำงานในการประปานครหลวงเนี่ย เราปฏิเสธไม่ได้ว่า ทัศนคติในการทำงานเนี่ยเราเจอหน้ากันบางทีเนี่ยยิ่งกว่าญาติพี่น้องเพราะฉะนั้นบรรยากาศในการทำงานเนี่ยต้อง smooth และมีความเข้าใจกันและก็มีความสามัคคีกันนะซึ่งเป็นหลักการทำงานที่สำคัญของผมเองนะครับตอนอยู่ เป็นผู้ช่วยแหล่งน้ำเนี่ยก็ เรา ตอนมีโควิดแรกๆเราทำประกันโควิดให้กับลูกจ้าง ก็ประมาณ95คนว่าถ้าใครติดโควิดเนี่ยก็จะได้เงินจากการทำประกันของเรา คือเราระดมทุนจากผู้บริหารในสายงานแหล่งน้ำและคุณภาพน้ำทำประกันให้ลูกจ้าง95คน หลังจากเสร็จสิ้นโครงการก็เคลมเงินไปได้ 700,000 บาทคือใครติดโควิดก็จะได้เงิน 50,000 บาทไปในการรักษาตัวซึ่งทำให้ลูกจ้างทุกคนมีขวัญและกำลังใจในการทำงานที่ดีนะครับก็เป็นรางวัลที่ เราภูมิใจนะไม่ต้องมีเป็นรางวัลเป็น paper เป็นถ้วยอะไรก็ลูกจ้างเจอกันแล้วยิ้มแย้มแจ่มใสทัศนคติในการทำงานคือทำงานแล้วเรามีความสามัคคี ดูแลกันให้ความเป็นธรรมแล้วก็มองไปข้างหน้าแล้วก็เราก็ใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ QWATER Cafe ด้วยนะคะ และสามารถติดตามตอนอื่นๆได้ที่ช่อง YouTube ค่ะ